อันนี้นะคะคือเจดอะขี้เกียจไปติดเตาเพื่อที่จะเผามะเขือแล้วก็พริกหอมกระเทียม เจดก็เลยใช้ถาดพิซซ่า แล้วก็แผ่นฟอยล์ห่อไว้ แล้วเจก็เอามะเขือพริกแล้วก็กระเทียมหอมเนี่ย เจ๊จะเอาเข้าไปย่างในตู้ในเตาอบนะคะ คือเปิดแบบว่า broil คือเขาเรียกว่าเหมือนย่างอะ So I'm too lazy. It's hot outside, so I'm too lazy to go out there and then set on the fire. So instead of grill this stuff on fire, so I just use my pizza, the pizza tray, and I had my foil to wrap. Then I have my eggplant, two eggplant I cut in half นะคะตัดครึ่ง Cut in half, and I have this my pepper, garlic, and red onion. I'm gonna put this in my oven on broil, high broil, so it will burn, not burn, it will act like it was grilling all this stuff, and then we'll see how it turned out. เดี๋ยวเอาไปใส่เตาอบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมายังไง อันนี้เนื้อปลาทับทิมนะคะ เดี๋ยวจะต้มแล้วก็เอาใส่ในซุปมะเขือของเราด้วย It is the tilapia fillet that I'm going to boil and then add some of the meat in my chili paste too. เดือดแล้วปลาใกล้จะเสร็จแล้ว Let's boil fish. กระเทียมกับหอมไอ้นี่ละ Red onion and garlic is well, it's cooked. That's good. So I'm gonna smash them first. โขลกอันนี้ก่อนกระเทียมกับหอมก่อน พริกก็สุกแล้ว หอม I smell good. มะเขือสุกแล้ว Eggplant is ready too. มะเขือ Eggplant. นี่สำหรับ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนาะ บางทีมะเขือไทยเราอ่ะมันหายากแล้วก็ บางทีแพงด้วยนะ เพราะฉะนั้นคือเจสเป็นคนที่ ไม่ชอบวิ่งหาอะไรที่แบบว่า คือหายากแล้วก็แพงอะไรเงี้ย คือเจสจะไม่วิ่งหานะ เอาอะไรที่มันใช้แทนได้ก็อันนั้นแหละมาทำ อร่อยได้เหมือนกัน ช้อนก่อนนะ ขอหยิบซ้อนก่อน ถ้าใครชอบงานละเอียด ประณีต ลอกเปลือกออกได้เลยนะคะ If you want some smooth texture, you don't like the purple part, the shell like that, you can just peel it off. I'm okay with it. ส่วนตัวแล้ว ไม่มีปัญหาค่ะ ทานได้ ไม่ต้องลงต้องลอก เอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงมาใส่กันนะคะ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า fermented fish sauce. A little bit of soy sauce.
That actually was fish sauce, not soy sauce.
ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ ใส่พริกป่นคาเยนเล็กน้อย cayenne pepper.
Cumin seed powder อันนี้คือผงยี่หร่านะคะ ใช่ไหม ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวเอาแค่กลิ่นหอมๆปลาอันนี้มีคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่ใส่ปลาลงไปป่นก่อน เพราะว่าไม่อยากให้เนื้อปลามันละเอียดเกินไป อยากให้มันเป็นเนื้อแบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะคะ That boiling tilapia meat. I haven't add any chili powder or anything in there yet except for the cayenne pepper because I don't know how spicy it's gonna be. เจ๊ยังไม่ได้ใส่พริกป่นหรือว่าอะไรลงไปนอกจากไอ้ผงพริกคาเยนเล็กน้อยเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่าคือไม่แน่ใจว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ซื้อพริกอันนี้มาทำ ก็เลยว่าจะรอดูก่อน แล้วก่อนลองชิมดูกันพริกเผ็ดอยู่นะ That chili is pretty, it had the spicy taste, so I don't have to add any chili powder, but I need to add more fermented fish sauce. แต่จะใส่น้ำปลาแดกเพิ่ม จืดอยู่หน่อยหนึ่งน้ำปลาเล็กน้อย A little bit of fish sauce. Cilantro green onion ต้นหอมผักชี เสียดายบ่มีหอมเปรย์เนาะ หอมเปรย์ มีหอมเปรย์ใส่คือสิหอม คือสิแซ่บ เสียดายไม่มีหอมเปรย์ ลองอีกรอบ I'll taste again. แซ่บมากเลิศ เสร็จแล้ว It's done, ready to dig in. มีข้าวเหนียวด้วย Have sticky rice too. น่าอร่อยใช่ไหมล่ะ น้ำพริกมะเขือ That's my eggplant with the chili paste. Baby back ribs. ซี่โครงหมู ไข่ตุ้ม boiled egg ข้าวเหนียว sticky rice. So เดี๋ยวจะคุยอันนี้ให้ดูเล็กน้อย My hands are clean. คุยอันซุปบักเขือให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ I'm just gonna show you a little on how I eat my eggplant chili paste. สุดยอด Oh, I love this. ชอบมากเลย Very yummy. Very yummy. อร่อยมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเจ๊จะไปทานข้าวให้เสร็จ ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าคลิปหน้านะคะ Thank you so much guys for watching. I'm gonna go finish my dinner. So I will see you in the next video. อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งๆให้ด้วยนะคะ Please don't forget to subscribe to my little channel, my small channel, and click like and notification bell ding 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 so you know next time I upload my video. ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ นะคะ I wish you all the best and I hope you have all the success that you are in whatever that you are doing. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much guys. Bye. See ya.